BP Channel ครับ จับสลากแบ่งสายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 17 ปีนะ ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายหรือว่าเอเชียนคัพนะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ ผลการแบ่งสายท่านคงได้เห็นกันไปแล้ว เดี๋ยวผมค่อยมาเจอในนะว่าใครมีความหวังว่าเป็นการคัดที่จะไปชิงแชมป์โลกนะครับ World Cup ทั้งคู่เลยนะครับ เริ่มจากทีมหญิงก่อนนะฮะทีมไทยของเราเนี่ยก็อยู่ในกรุ๊ป A ครับถือเป็นกรุ๊ปหินนะสำหรับฟุตบอลหญิงเนี่ยนะครับเพราะอยู่กับเจ้าภาพจีนนะครับ แล้วก็เวียดนามนะครับ ซึ่งเป็นเต้ยในอาเซียนเลยนะครับคู่รักคู่แข่งของเราอีกทีมหนึ่งก็คือเมียนมาอยู่ด้วยกันนะครับเขาจะเอา2ทีมครับ ผ่านเข้ารอบแล้วก็ ทั้งหมดเนี่ย ก็จะไป น็อกกันนะครับเพื่อหา4ชาตินะครับเพื่อที่จะไปฟุตบอลโลกหญิง 17 ปีรอบสุดท้ายที่โมร็อกโกนะครับในช่วงเดือนตุลาแต่ว่าการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยก็จะมีขึ้นใน ที่ประเทศจีนนะครับในช่วงประมาณ เมษายน 30 เมษายนถึง 17 พฤษภาคมนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นงานยากสำหรับผู้หญิงนะทีมชุดนี้เนี่ยคุมโดยโค้ชมิ่มธิดารัตน์วิวาสุขุอดีต นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับจริงๆแล้ว ชุดนี้ถือว่าใช้ได้นะครับเก็บตัวรวมกันอยู่มานานนะครับแต่ว่าด้วยความที่บอลหญิงเอาน้อยด้วยแล้วก็ความยากก็อยู่ที่อย่างที่บอกคือเราอยู่ทีมที่แข็งในเอเชีย เป็นคู่ปรับที่น่ากลัวนั่นเลยก็อาจจะต้องสู้เต็มที่นะถึงจะมีลุ้นได้นะครับเพราะการอยู่กับเจ้าภาพมันโห เขาเจ้าโลกอยู่แล้วฟุตบอลหญิงนะครับ ก็มาดูความหวังจริงๆดีกว่าครับสำหรับทีม U17 น่าจะอยู่ที่ทีมชายนะผมว่า ดูจากสายเนี่ยเรามีโอกาสลุ้นไปฟุตบอลโลกในรุ่นนี้เป็นครั้งที่3เลยนะครับ AFC U17 Asian Cup นะครับรอบสุดท้ายนะอยู่ในกลุ่ม A เหมือนกันครับเราอยู่ กับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็อยู่กับทาจิกิสถานนะครับ แล้วก็เมียนมานะครับอยู่ด้วยกัน ดูแล้วเป็นสายที่ทุกคนบอกเลยว่าเอ้ยอย่างนี้น่าลุ้นนะครับดูแล้วเนี่ยมันมีซาอุเพียงแค่ทีมเดียวที่เป็นเจ้าภาพที่น่าจะเขาเรียกว่าเต็งจ๋าในกลุ่มนี้นะที่เหลือ3ทีมทาจิ ไทยแล้วก็เมียนมานี่ถือว่าใกล้เคียงกันครับ เจอกันเนี่ยสูสีวัดกันได้หมดเลยนะครับเรียกว่า ใครพร้อมใครดีกว่ากันทีมนั้นมีโอกาส เพราะว่าบอล 17 ปีเอเชียในรุ่นนี้นะครับเขาจะคัดเอาทั้งหมด 8 ทีมนะครับ ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลก 17 ปีรอบสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะเตะที่กาตาร์ 5 ปีติดกันเลย เราพลาดมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็มาปีนี้นะครับ ทีมชุดนี้คุมโดย มาโค ก็อกเคิลนะครับกุนซือชาวเยอรมันนะฮะตอนนี้ไปเก็บตัวที่สมุยนะครับ ก็จะมีการวางแผนเก็บตัวอย่างดีครับ เพราะว่าการแข่งขันนั้นจะมีขึ้นที่ซาอุเนี่ยนะครับ ในระหว่างวันที่ 7 ถึง 24 พฤษภาคมกลางปีนะครับ ชุดนี้นะครับจะไม่ส่งไปชิงแชมป์อาเซียนนะ เราจะส่งอีกทีมไปชิงแชมป์อาเซียนนะครับ เป็นชุด B ชุดนั้นจะมีโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยคุมทีมอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้ทีมชุดนี้บอบช้ำนะครับ รักษาสภาพทีมให้แข็งแรงที่สุด เพราะเรามีข้อบกพร่องหรือว่าจุดอ่อนเรามองเห็นมาแล้วจากการเตรียมทีม เมื่อปีแล้วของเซอร์เด็ดเจมีลาภว่ามันมีอะไรที่เรา ยังขาดไปบ้าง เอามาเติมเต็มให้กับทีมชุดนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ในครั้งนี้แล้วก็สายเป็นใจด้วยนะ เรามีโอกาสนะครับที่จะเป็นหนึ่ง ใน 2 ทีมที่ผ่านเข้ารอบแล้วก็ได้ตั๋ว เยาวชนโลกหลังจากเราเคยไปมาเมื่อปี 1997 ที่อียิปต์แล้วก็ 1999 นะครับ ที่นิวซีแลนด์ 2 ครั้งน่ะ มีโค้ชไทยคุมไปทั้งสองคนเลย คือโค้ชหลังอาจารย์ชันวิทย์ผลชีวินนะครับ กับนาติ๊กสมชาติยิ้มสิรินะครับ แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกถ้าได้ไปนะ เป็นการคุมทีมของมาโคโค้ชชาวเยอรมันเชียร์ให้เต็มที่ครับ มีโอกาสครับไปบอลโลกครับ